อ้าวพอดีคลิปมันตัดลืมปิดเน็ตคนโทรเข้ามาคลิปตัดเลย อ่ะเราดูกดกันต่อนะปรับกดนะ กำลังเมาส์เพลินอยู่ทำไมจอมันดับเอาคนโทรเข้า ลืมปิดเน็ตก่อนถ่ายนะ เนี่ยหลังจากที่เราทำการ ดูด น้ำออกช่องแล้วสักประมาณ10 ฟอตนะ ไม่ได้นับหรอกเนี่ยจืดลงไปต่ำแล้ว ทีนี้เราก็จะเติมน้ำกัน นะผมก็จะใช้น้ำกันเติมเข้าไป ปรับให้จืดลงหน่อย นะ เทคนิคล้วนๆนะครับไม่ได้มีอะไรเพิ่มเติมนะเครื่องมือก็ดีนะถ้ามีเครื่องมือดีก็มีชัยไปเกินครึ่งแล้วที่เหลือก็คือทักษะ ประสบการณ์โอ้โหตายแล้วหมดทั้งนั้นเลย มันชอบอะไรน้ำกันเนี่ย โอ้โหเรียบร้อยเลย หมดขึ้นน้ำกันงง นะ ผมใช้ตัวนี้ดูดเลย จะไวกว่า เติมให้ได้ระดับทุกช่องนะครับแล้วเราก็ชาร์จต่อ14กว่านี่แหละนะ14โวลต์แอมป์ประมาณ ไม่เกิน10แอมป์นะ5แอมป์10แอมป์ ดูความร้อนเป็นหลักด้วยนะความร้อนของแบตเตอรี่ต้องไม่มี เยอะเกินนะโหแสบจมูกมากเลยตอนนี้ นี่นะ ช่องนี้ด้วย พอเราเติมเสร็จปุ๊บแล้วก็ มาเช็คค่าความถ่วงจำเพาะ ว่าได้สักเท่าไหร่นะหลังจากที่เราปรับแล้ว แล้วเราก็ เมมไว้นะหรือว่าพอจำได้ก็จำนะ ประมาณนี้ หมดเยอะเลยไม่รู้เก็บไว้ไงฮะ ตอนเราใส่ไปเสร็จปุ๊บค่าความถ่วงเฉพาะอาจจะยังไม่เยอะเนี่ยลงมา ครึ่งหนึ่งแล้ว เดี๋ยวเราชาร์จต่อนะมีเวลาเยอะนะลูกค้ายังไม่ติดต่อมาก็ ทำปรับต่อไปเรื่อยๆเพราะเรามีแบตสำรองให้เขาใช้อยู่แล้วนะ สบายใจได้นะนี่ คลิปโดนตัดซะแล้วนะกลายเป็น2ท่อนนะ จะเป็น EP เดียวก็นั่นแหละ <laughs> จืดเลยนะจืดไม่เป็นไรครับชาร์จไปต่อนะ จืดไปเลยนะ ชาร์จต่อนะขอแค่ปฏิกิริยากลับมานะแล้วก็พอเสร็จปุ๊บเราก็เช็คความถ่วงจำเพาะของทุกช่องตอนนี้ ค่ากดเนี่ยไม่เท่ากันละบางช่องจืดบางช่องเข้มเนี่ยไม่เป็นไรขอแค่ปฏิกิริยายังอยู่นะแล้วเราก็ชาร์จต่อนะ ประกอบกับเราเพิ่งเติมน้ำกลั่นเข้าไปใหม่นะทำให้ตัว ด้านบนเนี่ยน้ำเนี่ยเป็นน้ำกลั่นแต่พอเราชาร์จไปปุ๊บมันมีการเดือดมันมีการผสมของ น้ำกรดที่อยู่ก้นหม้อเนี่ยมันจะทำให้ความถ่วงเฉพาะเนี่ยนิ่งนะตอนนี้เรายังไม่รู้นะเนี่ยตัวนี้จืดเลยเห็นไหม นี่ ก็ประมาณนี้นะแบบละเอียดละเอียดเลยนะคลิปโดนตัดนะ ก็ไม่เป็นไรลงไปตามนั้นขี้เกียจมาตัดต่อนะโอเคฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้นะ EP ที่2นะ ที่โดนตัดหั่นครึ่งนะ <laughs> ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะเดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันนะสำหรับความคืบหน้าในการ ฟื้นฟูแบตลูกนี้กันนะว่า ท้ายสุดแล้วจะเป็นยังไงต่อไปแล้วเราจะต้องทำอะไรต่อไปนะโอเคนะครับผมวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ